อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดู Vivi ไปสวนมาวันนี้ทำสวน แต่ก็ฟังเมื่อกี้ฟังนั่นแหละ ฟัง เป็นคนฟัง <laughs> เป็นคนฟังที่ดีฟัง ดูเพื่อนๆใครหิว อย่าเล่นแต่ YouTube ไรเด้อสอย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  วันนี้ นานแล้วนึก มองแดงๆไม่ได้เผ็ดนะคะวันนี้มามาใคร อยากทานปลานึ่งมะนาวน้ำมะนาวน้ำมะขาม นะคะถ้าคนไหนไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำมะขาม ใส่สีสัน พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะคะพริก บางคนก็ปลานึ่งมะนาวบางคนก็ชอบเผ็ดก็แยกพริกออกได้แต่พริก ที่อยู่ในน้ำซอสนี้ก็ไม่เผ็ดนะคะก็จะมีขิงมีใส่สีสันมี พระเอกของเราคือน้ำซอสนะคะน้ำซอสแล้วก็มีน้ำซีอิ๊วขาว คนอร์หนึ่งก้อน นะคะ เหยาะ น้ำตาลหนึ่งช้อน เราจะผัดพริกคั่วพริกหอมหัวแดง หัวใหญ่หนึ่งหัวหอมหัวแดงผัด ซอสนะคะตอนนี้ซอสก็เข้มข้นแล้วค่ะ น้ำมะนาว นานๆดีวิจะทำทีนะคะเพราะว่าบางทีเนาะ อยู่คนเดียว ไม่รู้จะทาน สีสันไม่อุ้ยน่าเผ็ด บางคนชอบเผ็ดๆนะครับนึ่งมะนาวแต่อันนี้เป็นพริกหวาน พริกหวานแล้วก็แครอท สร้างสีสันนะคะ น้ำมะนาวน้ำมะนาวเรา ก็ยังเหลืออยู่เราอยากราด ปลานึ่งมะนาวอุ้ย ถ้าใครอยากซีดซาดก็ราดลงไปเลยนี่ไงคะ ราดลงไปเลย น้ำมะนาวราดแล้วก็ ปิดฝา เดือดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟใส่จานสวยๆค่ะ เราเป็นคนสวย เราเป็นคนไม่สวยแต่เรา ทำจากใจเราเป็นคนสวย ป้าคือเป็นตะแซ่บเทวสัน แถมข้าวร้อนๆสักถ้วยไหมหรือจะทานเป็นกับแก้มหรือจะซดเล่นๆน้ำซอส สีแดงๆน้ำมะขาม ใครไม่อยากเปรี้ยวมากใช้น้ำมะขามสูตรนี้นะคะมันจะรสชาติกลมกล่อม ขิงแค่ขิง ขิงกระเทียม นะคะน้ำซอสนี้ก็คือจะสุดยอด ปลานึ่งมะนาว นะคะทำดูนะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะสีสันปื๊ดประสันขึ้นไปแต่เสียบแถวซาน หอม สีสันแถวข้าว ข้าวหม้อเล็กๆข้าวสุกหรือยังใครหิวมาทางนี้เลยค่ะ วิวีชอบความสุขของวิวีคือการทำอาหารนะคะความสุขของ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันวิไปสวนไปทำสวนชอบ ชอบสวนสวยๆชอบดอกไม้สวยๆดีต่อตาต่อใจ แต่เราก็ไม่ลืมท้องนะคะ ท้องเราต้อง มาก่อนนะคะรักปลาทานปลาสมองดีๆไม่ง่าวไม่ไม่เงาง่าวไม่โง่ไม่ง่าวเหมือน คนนะคะช่วงนี้วิวิก็ ทำความสุขเราไป เก็บบ้านเก็บช่องแล้วค่ะ ขายรถขายบ้าน ไม่ได้ขายไปให้ใครนะคะขายเพราะว่าเกษียณแล้ว มีบางคนไปเข้าใจผิดนึกว่า โอ้ยจะมันโพดโพดเนาะโพดโพดเนาะ ลูกว่า แม่ก็จะเชื่อคำลูกนี่แหละแม่มีความสุขแม่ก็ทำไปเลยแม่เกษียณแล้ว แต่แม่โอ้ยมันแม่ก็ขั้นแขว แม่ก็ขั้นแขวก็ให้แม่เว้านี่ ไม่ต้องไปคุยกับใครเลยเอา ขั้นแขว ปลานึ่งมะนาวมาค่ะมาเสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟ ตักมาใส่จานเร็วๆวีวีสั่นหิวข้าว ก็ดูนะคะเรา เราเป็นคนตรงชื่อ เราก็ชื่อเดียวไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเป็นคนจริงใจนะคะกับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ไปขำน้องมียาของขึ้นมิตรผู้ของขึ้นนอแมน ทำไมเขา ไม่หยุดพวกเรา คอนเทนต์ที่ดีๆเลิศๆประเสริฐศรีมีเยอะแยะแต่มัน ก็ยากนะคะเพราะว่า บางคนนะ เขาไปทำ ช็อตคอนเทนต์น่ารักน่ารักเขาก็โอ้เยอะแยะมากมายสุด แท้จะบรรยายนะคะ ไปเลยใครหิวมาบ้านนี้นะคะใครหิวใคร อยากเคล็ดลับ ง่ายๆนะคะ อุ้ย ป้าดภาษา ขออีกหนึ่งตัวเอาหนึ่งตัวก็ต้องลงไปเอาอีกใน ปลาวีซื้อมาต้องเอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ช่องฟรีซเอาไว้แล้วก็เวลาเราจะทานเราก็ไปเอามาอัพโตรเคนเอาเอามาวางไว้ ปลาแซลมอนก็มี ไปเลยอันนี้ปลาจำชื่อไม่ได้แล้ว โดลาเลยเหรอ โดลาไป ปลานึ่งมะนาวเสร็จแล้ว น้ำลายข่อยย่อยข่อยหิวเขาไปเบิ่งแต่ YouTube ไลน์ก็ได้ รักทุกคนนะคะเพื่อนๆมาเลยค่ะ มาเลย มาเลยมาช่วยกินแน่ วิวิจะกินแต่หัว แค่นั้น